ช่วงสายวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดนะคะก็ได้มีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษค่ะว่าจะมีการเก็บกู้วัตถุระเบิดรวมถึงทำลายวัตถุระเบิดนะคะในพื้นที่ของบริเวณใกล้กับปั๊มปตทบ้านผือนะคะซึ่งก็อยากให้พี่น้องประชาชนอย่าตื่นตระหนกนะคะขณะเดียวกันวันนี้เป็นวันแรกค่ะที่มีการประชุม จี บี ซี นะคะซึ่งก็จะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดค่ะ วันนี้เป็นวันแรกของการประชุมของฝ่ายเลขานะคะเพื่อหารือกำหนดกรอบและข้อตกลงหัวข้อการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาที่จะมีขึ้นในวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้ขณะเดียวกันสถานการณ์ในจังหวัดศรีสะเกษยังคงอยู่ในภาวะปกติภายหลังมีข้อตกลงหยุดยิงไปก่อนหน้านี้ขณะเดียวกันยังคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดถึงสถานการณ์เนื่องจากกองทัพภาคที่สองได้รายงานภาพรวมสถานการณ์ซึ่งปัจจุบันไม่มีเหตุการณ์แต่ยังคงพบการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องโดยฝ่ายไทยยังคงวางกำลังตามแนวปฏิบัติตามแผนนะคะทางนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้ออกหนังสือคำสั่งเนื่องจากปัจจุบันสถานการณ์ยังไม่ปลอดภัยจึงขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยพักอาศัย ในศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ทางราชการจัดให้หรือสถานที่ต่างๆชะลอการเดินทางกลับภูมิลำเนาจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายและจนกว่าจะมีประกาศจากทางราชการและขอให้ประชาชนติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารจากทางราชการพร้อมมอบหมายให้กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านออกตรวจสอบพื้นที่ส่วนบรรยากาศในตัวเมืองศรีสะเกษเช้าวันนี้นะคะประชาชนในพื้นที่ยังใช้ชีวิตปกติค่ะร้านรวงเปิดให้บริการและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดขณะเดียวกันทางจังหวัดได้แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ว่าช่วงสายของวันนี้ค่ะหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดจะเข้าเก็บกู้และทำลายระเบิดที่ตกค้างในพื้นที่บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันบ้านผือนะคะรวมถึงพื้นที่อำเภอชายแดนขอประชาชนอย่าได้ตื่นตกใจและออกจากรัศมีการเก็บกู้ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเพื่อความปลอดภัยค่ะ ทางนี้ปัจจุบันนะคะยังพบข้อมูลทางสื่อออนไลน์ที่กระทบต่อการตื่นตระหนกของประชาชนในพื้นที่รวมถึงมิจฉาชีพที่ใช้ในการหาผลประโยชน์จากน้ำใจของพี่น้องประชาชนนะคะจึงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนงดการแชร์ข้อมูลข่าวสารโดยขอให้ตรวจสอบข้อมูลที่เชื่อถือได้จากหน่วยงานความมั่นคงและส่วนราชการเท่านั้น ค่ะและนี่เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นตลอดช่วงเช้าวันนี้นะคะช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ